พ่อแม่พี่น้องตามประเด็นทันแล้ว
ครับ
ตอนนี้แถลงการร่วมฉบับนี้เนี่ย มีนัยสำคัญ
ครับ
อยู่ในข้อที่สิบสี่ที่จะต้องมาพูดคืนนี้
สิบสามไหมครับ
อ่าสิบสามใช่ไหม
ข้อสิบสามใช่ครับ
อ่าสิบสาม
ครับ
คุณได้เลิกโชว์ภาษาอังกฤษให้ดูเป็นหลักฐานเลยดิ
ครับ ก็คือเอกสารทั้งหมดที่ที่ต้องเรียนให้พี่น้องประชาชนดูเพราะว่าคือต้องเอาเอกสารต้นฉบับมาให้ท่านดูก่อน ว่าต้นฉบับคือแบบนี้ อันนี้คือพื้นฐานข้อมูลที่จะมีการคุยกันนะครับแล้วก็
ภาษาอังกฤษเรียกว่า Joint Communique ภาษาไทยแปลว่าแถลงการร่วม
ครับ แต่นี้ในผู้ที่ลงนามในเอกสารฉบับนี้ ก็คืออันนี้เป็นชื่อภาษาอังกฤษเลยนะครับ อันนี้พี่น้องประชาชนก็ดูเลยว่าเป็นการลงนามนะครับโดยทักษิณชินวัตรและฮุนเซน
อ่า
เพราะฉะนั้นที่มีข้อสงสัยว่าไปเกี่ยวข้องกันยังไงก็คือมีการลงในแถลงการร่วมร่วมกันซึ่งสาระในข้อสิบสามซึ่งเป็นภาษาอังกฤษที่ท่านอาจารย์ชัยวัฒน์จะให้ช่วยอ่านครับ
ไม่ต้องอ่านอ่านเอาแปลไทยเลยแปลไทยเลยแปลไทยเลยอ่าแปลไทยเลยเอาแปลว่าอะไร
แปลภาษาไทยเลยนะครับ ภาษาไทยภาษาไทยแปลว่าอย่างนี้นะครับให้ท่านดูเอกสารแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับขึ้นภาพไว้เพื่อให้พี่น้องประชาชนอันนี้เป็นคำแปลซึ่งก็ต้องขอบคุณอีกนะครับเพราะว่าตัวแทนแนวร่วมนี่มีหลายสาขาอาชีพและท่านก็เก่งมากท่านก็แปลมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ในข้อสิบสามนะครับ
อ่าว่าไงว่าไง
เขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายนี่หมายถึง
ทั้งฝ่ายคือฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชา
กัมพูชาโดยทักษิณและฮุนเซนนะครับ
อ่าโอเค
ทั้งสองฝ่ายย้ำถึงความตั้งใจมั่น ที่จะดำเนินการปักปันเขตแดนทางบก ระหว่างกันให้เสร็จสิ้น โดยเร็วที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ บนพื้นฐานของมิตรภาพความเข้าใจซึ่งกันและกัน หลักการของความเสมอภาคและการเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน เพื่อให้พรมแดนของทั้งสองประเทศเป็นพรมแดนแห่งสันติภาพ เสถียรภาพและมิตรภาพที่ยั่งยืนระหว่างกัน
อืม
นั้นในข้อสิบสามสิ่งที่ท่านได้เห็นแล้วก็เป็นข้อความสำคัญถ้าอาจารย์ชัยวัฒน์ลอง
เขียนเขียนหยดย้อยมากไหม
เขียนได้หวานแล้วก็เพราะ
และไอ้คนที่เคารพนี่ที่สุด
ครับ
คือไอ้ประเทศโง่ๆประเทศหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับเคารพมากเลยครับ
จะขยับอะไรโอ้ยต้องคำนึงถึงมิตรภาพความสัมพันธ์อันดีใช่ไหม
อ่าครับต้องประท้วงครับเป็นหนังสือเอกสาร
เออถูกไหม อ่าอย่างเดียว
สี่สิบครั้งครับ
อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่เคยมาอ้างเลยแต่ว่ากูเอาคนเข้าเข้าเข้าตลอดใช่ไหม
ตลอด ครับ
แต่นัยสำคัญมันจะไปอธิบายประเด็นที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลตอกย้ำไง
ครับ
คำว่าปักปันเขตแดน
ครับปักปันกับจัดทำหลักเขตคนละเรื่องกันครับ
อ่าปักปันเขตแดนเนี่ยอาจารย์ไพศาลยืนยันว่ามันเสร็จมาเมื่อร้อยกว่าปีแล้วแล้วไปเซ็นแถลงการร่วมเพื่อปักปันเขตแดนใหม่บนบกนี่เพื่ออะไร
ด้วยอำนาจอะไรด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีการปักปันเขตแดนเสร็จตั้งแต่รัชกาลที่ห้ามีสนธิสัญญามีข้อตกลงระหว่างประเทศรองรับแล้วก็มีประวัติศาสตร์รองรับไว้หมดแล้วครับ
ตกลงคนที่ไปเซ็นเอกสารฉบับนี้ที่ไปฐานะนายกรัฐมนตรีประเทศไทยชื่อทักษิณชินวัตร
ครับ
เคยคิดถึง ความ เมตตาต่อพระสงฆ์นิกรพระองค์ท่านความรักต่อแผ่นดินของพระองค์ท่านในรัชกาลที่ห้าที่ต่อสู้ไว้เนี่ย แล้วปักปันเสร็จเรียบร้อยล้มหลักการหมดเนี่ย
ครับงั้นการที่บอกว่าตั้งครับ
แล้วแล้วแล้ว
ครับ
แล้วไปเซ็นได้ยังไง
งั้นการไปบอกครับ
แล้วก็เวลาแปลนี่ก็แปลเป็นทางการด้วยนะ
ครับ
อ่าแปลด้วยหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ใช้คำว่าปักปันเขตแดนเนี่ยทั้งทั้งที่ในหลวงของเรารัชกาลที่ห้าทำเสร็จหมดแล้วทิ้งมรดกตกทอดมาว่าอ่าที่ปักปันเนี่ยแบ่งกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วแล้วมีคำนี้ขึ้นมาใหม่ได้ยังไง
ครับงั้นการบอกว่าปักปันเขตแดนมันเป็นเรื่องของการไปล้มล้าง
ใช่
สิ่งที่เคยปักปันมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่
คำถามคือใช้อำนาจอะไร
ใช่
ในการดำเนินการเรื่องนี้
อ่า
ครับ
แล้วก็รู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่า ก่อนจะเซ็นไอ้นี่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหม
ครับใช่ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คือ เอ็ม โอ ยูซึ่งไปเซ็นไว้โดยรัฐบาลของนายชวนหลีกภัย
สี่สาม ครับ
ที่มีการอนุมัติในหลักการว่าในการปักปันเขตแดนจะต้องใช้แผนที่
หนึ่งต่อสองแสน
อ่า
ครับ
ก็คือการแบ่งแยกราชอาณาจักร
ครับ
กบฏ
ครับ งั้นตัวสองห้าสี่สามเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเข้าไปในข้อตกลง แล้วหลังจากนั้นก็ให้คณะกรรมการ เจ บี ซี ไปปักหมุดปรับแนวเปลี่ยนเขตซึ่งไม่มีอำนาจทำได้ตรงนี้มายืนยันชัดเจนเลยว่ามีการดำเนินการปักปันเขตแดนใหม่ซึ่งไม่ต้องมาเถียงแล้วครับ
อ่า ถูกไหม แล้ววันนี้เนี่ยสิ่งที่รัฐบาลอภิสิทธิ์พูดไว้ว่า เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ยกเลิกไปแล้วก็ยังอึมครึมอยู่ไม่รู้เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ
ครับ แต่มาปรากฏ
ในแง่ของเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนก็ถือว่ายังใช้อยู่
ครับ ครับ
เมื่อใช้อยู่ก็ต้องให้การปักปันเขตแดนทางบกให้จบ
ครับ
ก็จะจบโดยคำพิพากษาศาลโลกนี่ไง
นี่ไงครับ ถึงมีความพยายามที่จะให้ทุกอย่างมันจบสิ้น ว่าทำไมคนที่เคยเป็นนายกประเทศไทยถึงต้องไป ดำเนินความสัมพันธ์โดยใช้คำว่าตอกย้ำความมั่นใจด้วยนะครับ
เออ
ว่าจะให้การปักปันเขตแดนทางบกเสร็จสิ้นโดยเร็ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีการคำพิพากษาศาลโลกในเร็วๆนี้
อืม
ก็จะทำให้ข้อตกลงนี้เป็นอันสมบูรณ์
ใช่
การให้สัมปทานเอกชนก็สามารถทำได้
ใช่
ใครจะไปค้านแย้งก็ไม่ได้แล้วเพราะศาลโลกได้ตัดสินแล้วแล้วก็เตรียมให้ประเทศไทยเป็น กู๊ดบอยเป็นเด็กดีในการปฏิบัติตามในขณะที่คนทั่วไปก็ไม่ปฏิบัติ
ใช่
เพราะฉะนั้นความจริงวันนี้แนวร่วม พบเรื่องนี้มานานแล้วใช่ไหมครับ
ก็ไม่ใช่ว่าเราพบเรื่องนี้มานานแล้วก็เราปกปิดเพื่อเจตนาอะไรเป็นเรื่องการลดกุลยุทธ์แหละจริงๆผมเพิ่งรู้วันนี้
อ๋อครับคือคือตอนนี้ทำเพียงแค่เพียงแค่รู้โดยโดยโดยสัญชาตญาณว่า
ไอ้ไอ้ไอ้แถลงการร่วมนี้นะ
ครับโดย
ที่มันระบุอย่างนี้ผมรู้วันนี้นะ
ครับ
เมื่อรู้วันนี้ผมก็เอามาพูดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเลยไงผมไม่เก็บไว้ไงผมไม่อมพนำไง
ครับ
หรือถ้าไม่จริงกระทรวงต่างประเทศพูดมา
เถียงมาเลยครับ
เออ
<laughs> ว่าคุณใช้การปักปันเขตแดน
ฉะนั้นวันนี้มันเลยก็มั่วไประหว่างการจัดทำหลักเขต การปักปันหลักเขตพื้นที่ทับซ้อนพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์
มั่วไปหมดเลยครับ
แล้วก็ระบุเลยบอกว่าราชอาณาจักรไทยบริเวณอยู่ตรงไหนไม่ชัดเจนจนเจ้าฮุนเซนเอาไปคำฟ้องว่า ราชอาณาจักรกัมพูชาอยู่ตรงนู้นนี่ชัดเจนหมดไอ้รัฐบาลไทยไม่เคยยืนยันว่าราชอาณาจักรไทยอยู่ตรงไหนอย่างไร
ไทย ไม่เคยยืนยัน
ถึงเรามีการพูดเมื่อวานนี้ไหมว่ามันจะไม่ชัดเจนได้ไงบริเวณพื้นที่รอบปราสาทพระวิหารก็ประกาศเขตวนอุทยานไปแล้วเมื่อปีสี่หนึ่ง
ชัดเจนหมดแล้วครับ
ผลจากการประกาศเขตวนอุทยานคือพื้นที่ชัดเจนหมด ไม่งั้นจะประกาศเป็นแผนที่ประกอบท้ายพระราชกฤษฎีกาได้ไง
และ ครับแล้ว
และพระราชกฤษฎีกานี่ก็ลงนามโดยพระปรมาภิไธยคนที่รับสนองก็คือนายกรัฐมนตรีชื่อชวนหลีกภัยแต่ผลของการประกาศเป็นเขตอุทยานปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แทนที่จะยืนยันเขตแดนของราชอาณาจักรไทย ที่ประกาศไปแล้วในพระราชกฤษฎีกาและพื้นที่ต่อเนื่องกับเอาประชาชนออกจากพื้นที่ แล้วก็เจ้าฮุนเซนตัวดีก็เอาประชาชนตัวเองเข้ามาแทนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
แล้วก็สร้างวัด
ตอนเอาพี่น้องประชาชนออกไปบอกว่าเป็นพื้นที่ป่าเข้าไปไม่ได้
ครับ
แต่ไอ้ฮุนเซนก็มาอยู่ป่าไทยได้
ครับแล้วก็สร้างถนน
แล้วก็สร้างวัดสร้างถนนสร้างเข้ามาเต็มไปหมด
สร้างวัด สร้างตลาดครับ
แล้วก็กินแดนเข้ามาตลอดพรมแดนจนถึงนู่นบริเวณที่คนไทยถูกจับ
ครับแล้วก็ไทยก็
จังหวัดสระแก้ว
ไทยประท้วงไปสี่สิบครั้งครับ
อ่าถูกไหม
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่าคนที่ถูกปล่อยตัวกลับก็ไปยืนยันว่าลุกเข้าไปในพื้นที่กัมพูชาโดยไม่เจตนา
ครับ
คนที่ติดคุกก็คือยืนยันเป็นราชอาณาจักรไทย
ครับ
อ่า
นี่แหละครับที่เป็นเป็นอันหนึ่งที่อันนี้เล่าให้พี่น้องฟังแล้วไม่ต้องไปโกรธแค้นอะไรนะครับคือข้อหาที่เขากล่าวหาเนี่ยเป็นข้อหาที่ คนอย่างคุณราตรีพิพัฒนาไพบูลย์ที่ยืนยันเขตแดนเนี่ยนะ เขาเขาสั่งลงโทษสามข้อหานะครับ ข้อหาที่หนึ่งก็คือข้ามพรมแดนโดยผิดกฎหมาย สอง ลุกล้ำเขตพื้นที่ทหารกัมพูชา แล้วก็สามจารกรรมข้อมูลของกัมพูชา ข้อหาสามข้อหา
ถ้าถ้าเอาจริงๆ
ครับ
ภาพที่ปรากฏหลักฐานเนี่ย
ครับ
ซึ่งวันนี้ช่องยี่สิบสามก็ฉาย
ครับ
ไอ้คนที่โทรศัพท์รายงานตลอดเวลามันคือสสของ รัฐบาลสมัยนั้นรายงานตรงต่อนายกรัฐมนตรีลาตีโทรศัพท์คุยกับใคร
ไม่ได้คุย
วีระโทรศัพท์คุยกับใคร
สอบถามอาชีพก็ยังได้
แล้วทำไมไอ้สสได้กลับแล้วคนไม่ได้โทรศัพท์คุยไม่มีหลักฐานชัดเจนทำไมติดคุกอ่ะ
ครับ
เอาถ้าลองจะตั้งประเด็นแบบนี้นะ
ใช่ครับ
เอาละเอาละไปตรงนู้นเดี๋ยวจะไปเรื่องตัวบุคคลมาเรื่องหลักการดินแดนดีกว่า
ครับ
ฉะนั้นวันนี้นะครับเราก็บอกว่าเวลาก็นับถอยหลังอ่ะพี่น้องจะไปชนถ้าท่านมัวแต่ลังเลอีกต่อไปอุ้ยกระทรวงสาธารณสุขพูดมาก็มีเหตุผลดีเราอย่างนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าสวบางคนก็เสนอลงประชามติแล้วเราจะอะไรแล้วถามพ่อแม่พี่น้องมันจะลากอีกกี่เดือนล่ะ
ครับ
แล้วไอ้คำพิพากษาเกิดมันออกมาแล้วเราแพ้คดีอ่ะ
แล้วแล้วเขาตั้งคำถามว่า ในการลงประชามติก็ไม่ใช่ใช้หลักการไปโดยโดยไม่เข้าใจข้อเท็จจริงเพราะโดยหลักข้อเท็จจริงก็คือ ถ้าข้อเท็จจริงมันถูกหรือมันผิดเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับประชามติครับ
ก็ถูกเนี่ย
มันถูกมันก็ถูกผิดก็คือผิด
นี่ไงเป็นสวลงเสนอจะลงประชามติแล้ววันนี้พี่น้องก็เราทำให้ผมว่าในพี่น้องเห็นแล้วไง
ครับ ครับ สับสนไปอีกครับ
ขนาดจะ เดินเปิดเวทีประชาพิจารณ์ตามมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบรัฐธรรมนูญก็ยังเสนอข้อมูลในยสำคัญอันเป็นเท็จอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าลงลงประชามติแล้วแนวร่วมเนี่ยจะไปทำความเข้าใจพ่อแม่พี่น้อง เพื่อประกอบการลงประชามติไหวเหรอ
ครับ
มันคือคิดอะไรบางทีมันแม่งแม่ง
ครับ คือคือเหตุและผลมันไม่ไปด้วยกัน
ไม่ไป
ครับ
เอาละครับก็มาต่อว่าเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย วันนี้เนี่ยขอเรียกร้องพ่อแม่พี่น้องว่าท่านตัดสินใจเถอะ แล้วก็ถ้าบอกว่าแนวร่วมเข้าใจผิดเข้าใจอะไรเนี่ยถ้าเราแนวร่วมเข้าใจผิดมันก็เป็นเรื่องที่ตกทอดมาจากเครือข่ายประชาชนไทยหัวใจรักชาติ
ครับ
วันนี้ชัยวัฒน์มันจะพูดอย่างนี้ได้มาถึงปีนี้ได้ยังไงเขาลงกระทืบไปหมดแล้ว
ถ้าไม่มีข้อเท็จจริง รองรับแล้วแล้วทุกครั้งที่มีการพูด พูดไปในขณะที่มีการตั้งข้อสังเกตพอต่อมาก็จะมีเอกสารมารองรับคำพูดเหมือนกับเนรมิตขึ้นมาแต่มันกลายเป็นเอกสารที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นว่าอ๋อนายกรัฐมนตรีไทยคุณทักษิณก็ไปเซ็นกับฮุนเซนแต่ก่อนไม่เข้าใจด้วยซ้ำไปว่าไปไปเจอกันยังไงไปตกลงยังไงเราไม่เคยไม่เคยทราบด้วยเอกสารนะครับ
อ่า
แต่วันนี้เราทราบเลยว่าจอยคอมมูนิเก้หรือตัวที่เป็นแถลงการร่วมอันนี้เนี่ย
อ่า
มันมีการลงชื่อกันจริงๆเลย
เอ้า
แล้วก็เป็นทักษิณชินวัตรกับฮุนเซนจริงๆด้วย
เอาก็ถูกอ่ะ
แล้วในข้อตกลงนี้เป็นการแบ่งปันผลประโยชน์ในทะเลสามเขตพื้นที่จริงๆด้วย
อ่าหรือจะบอกว่าเอาละแนวร่วมตัดแต่งเอกสารพูดมา
ครับ ครับว่าเอกสารนี้ไม่จริง
เออพูดมา
ครับ
พูดมา
แล้วขณะเดียวกันพี่น้องสงสัยว่าทำไมเขาต้องรีบให้ศาลตัดสินมันก็มีตัวยืนยันตรงนี้เข้าไปชัดอีกว่าก็มันจะได้ตัดสินเสร็จผลประโยชน์ทางทะเลมันจะได้ดำเนินการต่อ
ไม่งั้นมันผิดไอ้แถลงการร่วมนี้มันจะไปทะเลไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เพราะว่ามันเขียนว่าต้อง อะไรทั้งบกเสร็จ
อ่า จะดำเนินการปักปันเขตแดนทางบกระหว่างกันให้เสร็จสิ้นโดยเร็วเท่าที่จะกระทำได้ ต้องให้เสร็จสิ้นก่อน
ตอนแรกไม่มีพล็อตเรื่องจะไปศาลโลกไง
นะ
ก็ไปรับปากกันง่ายๆว่าจะเอาผลักดันผ่านรัฐสภาใช่ไหม
ครับ
พอเราเคลื่อนไหวต่อต้านที่หน้ารัฐสภาไอ้สมาชิกมันก็กลัวติดคุกมันก็มันก็ประชุมองค์ไปครบ
ครับ ไปต่อไม่ได้ครับ
แล้วมันก็ทำนัยสำคัญอันเป็นเท็จไป ไปไปถึงกัมพูชาบอกว่าได้ผ่านดำเนินการตามกระบวนการกฎหมายเสร็จสิ้นไปแล้วไงที่บอลพูดไปแล้วไง
ออกเอกสารเท็จมาด้วนๆอย่างนั้นเลย
เออเท็จเลยใช่ไหมสุดท้ายพอไปไม่เป็นจริงก็
ครับ
ก็ฟ้องศาล
ครับ
ฟ้องศาลวันนี้ก็แก้ตัวต่อว่าเราจะต้องไปต่อสู้คดีในชั้นศาลเพราะว่าเป็นคดีเก่า
สร้างสงคราม ครับ ครับ แล้วกระทรวงบ้านนั่นก็บอกว่าตีความได้อีก
อ่า
แล้วก็มีผลอีก แล้วต้องปฏิบัติตามด้วยครับ
ตอน อ่า ตอนนี้พ่อแม่พี่น้องก็บอกว่าเมื่อเราไปฟ้องศาลแล้วแล้วศาลก็บอกว่า
ครับ
นายชัยวัฒน์หม่อมหลวงวันวิภาคุณสมบูรณ์ฐานะตัวแทนแนวร่วมที่ไปฟ้องศาลอาญาที่ที่กระทรวงการต่างประเทศเป็นจำเลยฐานะเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จ
ครับ
ศาลบอกว่าทั้งสามคนไม่ใช่ผู้เสียหาย
และไม่ได้พูด
ซึ่งเมื่อวานผมพูดไปแล้วแล้วก็มีคนอยากให้ผมพูดซ้ำ
เดี๋ยวเราพูดต่อช่วงหน้าดีไหมครับเพื่อท่านเพื่อท่านท่านจะได้พักเสียง
เพื่อความชัดเจนนะ ว่า เราไปอุทธรณ์ด้วยเหตุผลอะไรก็จะขออ่านซ้ำอีกทีหนึ่งนะ
ครับ แล้วก็จะโชว์เอกสารให้ดูด้วยว่าจริงๆแล้วในการไปดำเนินการเรื่องนี้
อ่า
ผู้ที่ร่างโดยเฉพาะทนายความก็ต้องขอบคุณท่านท่านร่างได้ดีมากจริงๆ
อ่าก็โชว์หน่อยอ่านี่อุทธรณ์จริงอุทธรณ์จริงสำเนาถูกต้อง
ทำให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ว่า ว่าอุทธรณ์ฉบับนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ในการเล่าเรื่องให้พี่น้องประชาชนได้ฟังว่าเรื่องราวความจริงผ่านตัวหนังสือ เข้าสู่กระบวนการศาล มีเนื้อหาสาระที่คนไทยควรจะเข้าใจ อะไรบ้างนะครับซึ่งช่วงหน้าก็จะได้อ่านรายละเอียดตัวนี้ให้พี่น้องฟังว่าการที่พยายามจะให้ปิดเกมโดยการให้ศาลตัดสินพื้นที่ทางบกให้เสร็จสิ้นเพื่อจะไปแบ่งผลประโยชน์กัน มันได้มีการเผยแพร่เอกสารเท็จ
เออ อ่า
สู่สาธารณะ
ใช่
และพี่น้องประชาชนก็จับทัน
เออวันนี้ครบหมดแล้วหลักฐานในมือก็ครบหมดแล้ว
และ ครบถ้วน ว่าทำอะไรบ้างนะครับช่วงหน้าจะ
เออ ครับ
อ่านให้พี่น้องฟัง
ได้ครับได้
ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับเพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์กับมุมมองของท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับกับประเด็นที่พี่น้องกำลังติดตามอยู่ในเรื่องของแรงจูงใจต่างๆที่ทำให้กระบวนการของนักการเมืองรัฐบาลต้องพยายามดำเนินการศาลต่อเกี่ยวกับเรื่องไทยกัมพูชาให้จบและต้องการปิดคดีดูเร็วที่เราทิ้งประเด็นไว้คราวที่แล้วก็คือประเด็นที่ยังมีการตกลงกันในเรื่องผลประโยชน์ในทะเลนะครับซึ่ง แรงผลักดันตรงนี้ไปเกี่ยวเนื่องกับแถลงการซึ่งมีการพูดคุยกันโดยทักษิณชินวัตรและฮุนเซนนะครับมีการออกแถลงการร่วม ซึ่งแถลงการเหล่านี้จะมีการตกลงกันได้จะต้องมีการปักปันเขตแดนทางทะเลให้เสร็จก่อน มันจึงเป็นแรงจูงใจอันหนึ่งที่สามารถประมาณการได้ว่าเรื่องเหล่านี้จึงมีการพยายามผลักดันที่จะให้มีการปักปันเขตแดนให้เสร็จโดยเร็วนะครับ การปักปันเขตแดนกับการจัดทำหลักเขตพี่น้องยังสงสัย